ผมว่ากระบองเบิด กระบองผมว่าหมื่นเพชรดิเบิดได้ร้อยหมื่นเพชรดิผมว่าหมื่นเพชรกระบอง เบิ้งมาเนี่ยหลังจากเขาได้ชุดแล้วจะมาซุปกระบองให้พันเพชรพอ งบแค่พันเดียวนะครับพันเดียวคันบ่ได้ก็บ่เอาแล้วไม่เปลืองวะ
Okay.
ไป100 200 300 400 500โอ้โหมี
Hello, motherfucker.
เอา600มา600โอ้ยกูกดยากเลย600 600นะ600นะ700มาต่อ700 700ไผ่พันเพชรไผ่พันเพชรพอ700 800หมอ800 900แพท บ่ได้เอียงเอาพันมาดิพัน บ่ได้เอียงเปิด โคตรโคตรเกลือเอาให้อีก500ให้อีก500มาให้อีก500เอาแถมให้เอา100ยาวๆเลย200กดยาก300อยู่ดิมีเอา300
Okay.
400 500ว่าแสน 1,500แล้วนะ1,500แล้วนะสูนะ1,500แล้วต้องกดไล่หอยได้เจ้านะกดไล่หอยจะแปดเทือนะ เอาให้อีก500พอพออีก500คือพอแล้วพอแล้ว สวย100อีก500 200นะ200 200 200 300 300ต้องมา300โอ้โหทาติน400 400 400โอ้กดยากเลยเทื่อเนี่ย400เอาอีกห้าอีกห้าอีกห้า500เศร้าเศร้าเศร้า เศร้า เศร้า2,000เพชรพุ่นอ่ะ แต่สุดยังเบิด1,800ถึง2,000เพชรบ่ได้อีหยัง